ไปกันที่อีกสายหนึ่งนะคะ เป็นสายของคุณดาวค่ะ คุณดาวคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณหมอโอนะคะ ปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันจะจะถามคุณหมอแล้วนะคะ ดิฉันมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับว่าตอนนี้สามีดิฉันได้ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด และดิฉันขอตามเขาไปนะคะ แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะไม่ให้ไป
อือฮึ
ก็ตอนนี้ดิฉันทราบว่าเขามีผู้หญิงอีกคนนึง
ครับ
ค่ะ แล้วเขาคือดิฉันก็แบบในสื่อแบบว่าขอความจริงจากเขาว่าเขาก็เปิดเผยมาแต่นี่เขาบอกว่าขอให้ฉันน่ะ อยู่กับลูกที่กรุงเทพเนี่ย อยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะอยู่ทางนู้นอย่างนู้นขอเป็นอย่างเงี้ยขอขออย่างเงี้ย ขอให้เขาใช้ชีวิตอย่างนั้นได้ไหมแต่เขาไม่ได้ทอดทิ้งนะคะเขายังส่งเสียอยู่
อืม อืม
ดิฉันเลยไม่คิดว่าจะตัดสินใจอย่างไรดีค่ะ สงสารลูกก็สงสารแล้วตัวเองก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
โอ้
เออ
น่าเห็นใจมากครับ
ก็ตอนนี้หวานอบขมกลืนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ครับรู้สึกไงครับหลังจากที่เขาบอกว่าให้เราอยู่กับลูกแล้วเขาจะไปอยู่กับคนอื่น
ก็รู้สึกเจ็บมากเพราะว่ามันแบบว่าไม่เคยคือเมื่อก่อนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ แล้วเผอิญเขาเปลี่ยนงานใหม่อ่ะจังหวะที่ว่าดิฉันคิดว่าเขาไปอยู่ที่นั่น
อือฮึ อือฮึ
ก็คือมีบ้านพักใช่ไหมคะให้ดิฉันกับลูกย้ายไปเพราะดิฉันไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
ก็สามารถที่จะแบบว่าไปดูแลลูกเรียนหนังสือที่นั่นได้
ครับ
เพื่อที่จะให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันอบอุ่นนะคะแต่ทางเขาไม่เลือกแบบนั้นเขาต้องการให้ดิฉันอยู่ที่นี่
ครับ
อืม
อืมสภาพนี้คุณคุณรู้สึกไงครับกับถ้าถ้าเป็นสภาพอย่างปัจจุบันนี้
อืม
มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับมันไม่มีเหมือนกับว่าตัวเองไม่มีอะไรแล้วอะค่ะแบบว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราหวังไว้คือความสุขของครอบครัวมันเหมือนกับหายไปแล้วอะ
คุณรู้สึกผิดหวัง
อืมอืมอืม
คุณผิดหวังสามีไหมครับ
ผิดหวังมากค่ะ
ครับแล้วคิดว่าทางออกตอนนี้เท่าที่นึกไว้อะอะไรที่เป็นไปได้มากที่สุดครับ
ไม่ถึงว่าทางออกใช่ไหมคะ
ครับ
คือดิฉันตอนนี้ดิฉันก็คือคือใช้ธรรมะพึ่งแล้วนะคะก็คือใช้วิธีคือนิ่งบ้างแล้วก็คือมานั่งแบบมีสติอะค่ะว่าเราจะทำยังไงดีเพราะอีกอย่างหนึ่งก็มีลูก
อือฮึ อืม
ครับ
อืม
คือลูกนี่ไม่มันก็พยายามที่ไม่ทราบว่าถ้าบอกลูกไปบ้างให้เขารู้บ้างมันจะเป็นอะไรไหมคะ
ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
เออสิบสองแล้วค่ะ
คือต้องดูว่าบอกแล้วเป็นประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยผมก็ยังมีความเอ่อมีความเชื่อว่าเราควรจะพูดเรื่องของสิ่งที่ดีๆของคู่สมรสของเราให้ลูกรับรู้
อืม
เหรอคะ
ถ้าถ้าถ้าบอกแล้วลูกเกลียดพ่อผมก็อย่างนี้ก็ไม่สนับสนุนนะครับ
แต่ดิฉันจะพูดว่าจะไม่พูดว่าให้เขาเกลียดพ่อนะคะเพียงแต่ให้เขารับรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้ามันอาจจะเป็นทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ว่าขอให้เรื่องที่พูดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะแต่
อ๋อให้
อ่า
อ๋อ
แต่แม่จะไม่ไม่ต้องการให้ลูก
ให้เขารับทราบ
ว่าสถานการณ์ครอบครัวอาจจะไม่ค่อยคงที่
คือ คืออย่างน้อยต้องบอกว่าแม่ก็ยังรักลูกพ่อก็ยังรักลูกเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะแม่ยังรักลูกและดูแลลูกอยู่เสมอแต่
อือฮึ
เพียงแต่ว่า
สิ่งที่แม่พูดคืออยากให้ลูกรับรู้บ้างดีกว่าลูกจะมารู้ที่หลังแล้วลูกรับไม่ได้อะค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมถ้าถึงตอนนั้นก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รักกันแต่ว่าเราก็ยังรักลูกอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
เอ่อทางออกก็มีอยู่สองสามอย่างนะครับหนึ่งก็คืออยู่ในสภาพแบบนี้
ค่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วก็ก็ในใจก็อาจจะฝืนใจในหลายๆเรื่องนะครับแต่ก็พออยู่ได้
ค่ะ ค่ะ อยู่ได้
สภาพอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่รับไม่ได้จริงๆถึงไหนถึงกันก็คือย้ายไปอยู่กับ
ค่ะ
แยกกันไป
สามีแล้วก็ตัดทางนั้น
แตกหักไปเลย
แตกหัก
คือถ้าถ้าดิฉันย้ายไปก็เขาบอกว่าจบ
อือฮึ
อ่า
เขาพูดว่าจบเขาพูดว่าจบคือเป็นการขู่แต่ดิฉันขอหย่าแล้วนะคะ
จบจบ
ครับ
เขา
อือฮึ
ถ้างั้นคุณก็ตัดสินใจ
บอกว่าเขาไม่ได้คิดถึงเขาบอกไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเขายังส่งเสียอยู่แต่ขอเขาได้ไหมขอเขาอยู่แบบนี้
คำถามก็คือคุณยอมรับได้ไหม
อืม
ก็กำลังทำใจอยู่อะค่ะ
ทำใจเพื่อยอมรับหรือทำใจเพื่อจะเลิก
ใช่ค่ะจำใจที่เพื่อยอมรับไปสักระยะหนึ่งที่คิดว่าตัวเองทนได้
เพื่อ
อ๋อ
อะไรครับคือสิ่งที่คุณต้องการได้
เพื่อต้องการที่ว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะคิดได้แล้วกลับมาอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิม
อืมคือให้ให้โอกาส
ให้เวลาสักระยะหนึ่ง
ให้โอกาสใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยก็เป็นการที่ทำผูกมัดเขาในเรื่องของความรับผิดชอบต่อคุณ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ครับก็ ก็ต้องคงจะต้องเป็นอย่างนี้สักระยะหนึ่งแล้วพอถึงเวลานั้นถ้าถ้าเขาเปลี่ยนนั่นก็คือเขาก็กลับมาคุณก็เปิดใจที่จะให้อภัยเขาแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยน
ค่ะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนกับลุกมากนะคะแบบเวลาพยายามคือวันที่แบบดิฉันบอกเขาไปว่าจะไปไหนไปไหนเนี่ยเขาเริ่มลุกมาแล้วว่าขอได้ไหมจะไปกับทางนู้นซึ่งดิฉันบอกเขาล่วงหน้าแล้วว่าขอเพื่อลูกได้ไหมขอได้ไหมเขาก็แบบเหมือนไม่พอใจแล้วอะตอนนี้
อืม
ขอให้เขาทำอะไรครับเพื่อลูก
แต่ดิฉัน
คือขออย่าไป
คือเขาจะคือเขานัดกับดิฉันว่าสงกรานต์ใช่ไหมคะจะไปเที่ยวกันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เขามาเห็นคำว่ามีโปรแกรมอื่นไหมคือไม่ให้คือไปบ้านเขานั่นนะคะไปบ้านพ่อเขาแต่ดิแต่เขามาขอบอกว่าขอไปส่งแล้วก็รอได้ไหมรอที่จะแบบคือให้ส่งดิฉันไว้ที่บ้านพ่อเขาแต่ตัวเขาอะไปที่อื่นกับ
จะไม่อยู่
ครับ
ผู้หญิง
ด้วย อืม
ค่ะไปกับไปที่อื่นกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้พิจารณาอยู่สองเรื่องครับก็คือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าเราอยู่กับลูกสองต่อสองไปไหนกับลูกแล้วเรามีความสุขมากกว่าไปกับพ่อเขาอย่างนี้ก็ก็ต้องดูว่าบางทีพ่อเขาก็อาจจะเป็นสิ่งเกินความจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันที่สองก็คือเราใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันต่อไปเนี่ยชีวิตเรามีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าเพราะถ้าสามียังทำอะไรให้เราเจ็บปวดบาดเจ็บทางจิตใจหรือว่าเราหมดกำลังใจในการทำงานหรือว่าเราเครียดซะจนเราระบายความเครียดกับลูกด้วยการสื่อสารทางลบต่างๆอันนี้ก็ชีวิตก็มีแต่แย่ลง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
นะครับถ้าความสุขน้อยลงชีวิตแย่ลงก็อาจจะเป็นจุดที่เราสิ้นสุดความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาแต่คุณสามารถเลี้ยงดูลูกคุณได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
อะไรก็ได้ครับแต่สิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรใจเราต้องฝึกที่จะไม่เป็นทุกข์
ค่ะ แล้วต้องเข้มแข็งใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
คุณดาวทำงาน
ความทุกข์จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น
คุณดาวทำงานหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ทำค่ะคือดิตอนนี้ลูกดิฉันกำลังเข้ามหนึ่งเมื่อก่อนดิฉันก็ทำแบบส่วนตัวอยู่นะคะตอน
ครับ
ค่ะ
นี้ลูกดิฉันแบบก็ไม่ค่อยแข็งแรงคือขาเขา ผ่ามาสองครั้งแล้วอะค่ะ
อ๋อ
คือขาเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่ากระดูกไม่เออกระดูกเบ้าสะโพกนี่ไม่ไปเลี้ยงเลือดไม่ไปเลี้ยงแล้วเขาผ่ามาสองครั้งแต่เขาก็ยังเดินได้แต่หมอจะนัดเขาอีกดิฉันก็เป็นห่วงตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งพิงสามีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือเขา
อือฮึ
ครับ
ทำงานอยู่คนเดียวตอนนี้แล้วเขาก็ต้องคือเขาต้องส่งเสียเขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทิ้งแต่เขาก็ส่งเสียเหมือนเดิม
อือฮึ
ครับโอเคเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหย่าหรือว่าจะใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่เนี่ย ก็เป็นหน้าที่ที่สามีจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
อืม
ครอบครัวในเรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกชายหรือลูกสาวครับ
ลูกชายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ความทุกข์ทำให้มนุษย์เราเข้มแข็งมากขึ้น
ค่ะดิฉันก็พยายามที่จะทำใจให้มากที่สุดเพื่อไม่ต้องการให้ครอบครัวแตกแยกอะค่ะ
นะครับ
อืม
ครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ขอให้โชคดี
สวัสดี
ดาว
ครับคุณดาวครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็
น่าเห็นใจ
แต่น้ำเสียงยังฟังเข้มแข็ง
น่าเห็นใจทีเดียว
เข้มแข็งเข้มแข็ง
ไม่ไม่ตีโพยตีพายไม่ไม่
อืม คือรู้เลยว่าชีวิตนะต้อง
แล้วหลาย
ไม่ใช่อารมณ์
หลายครั้งที่ผมไปประชุมกับกลุ่มครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนะครับ
ค่ะ
single parent เนี่ยที่แยกทางกับคู่สมรสเนี่ยผมไม่ได้มองว่าพวกนี้เขาโดดเดี่ยวนะครอบครัว
อืม
เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเป็นครอบครัวที่เขาเด็ดเดี่ยว
อืม
คือความเขาผ่านความทุกข์มาเยอะแล้วทำให้เขามีความเด็ดเดี่ยวมากขึ้น
อืม
นะครับ